แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสลัดสูตรโปรตีนสูงมาฝากนะคะ อร่อยด้วยนะคะทุกคน ก่อนอื่นก็ไปเตรียมถั่วนะคะ วันนี้เลือกเป็นถั่ว ห้า สีนะคะ แช่น้ำสักหนึ่งคืนนะ จากนั้นนำมาล้างทำความสะอาดสัก สองสาม ครั้งนะคะ เราจะนำไปต้มในหม้อหุงข้าวนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเฝ้านะคะ ประหยัดเวลาด้วยเนาะ ทำคล้ายๆแบบการหุงข้าวเลยนะ ถ้าใครไม่อยากให้แบบน้ำมันแฉะน้ำมันท่วมก็ใส่น้ำเท่ากับถั่วนะ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้น้ำเยอะหน่อยก็อาจจะเพิ่มให้มันมากกว่าถั่วสักหน่อยก็ได้ค่ะ นำไปใส่ในหม้อหุงข้าวกดเหมือนหุงข้าว แต่ว่าเราไม่ต้องรอให้มันแจ้งเตือนว่าสุกแล้วนะคะ ผ่านไปสักประมาณ สามสิบ นาทีก็ลองไปเช็คดูนะว่ามันสุกหรือยังนะคะ ทุกคนนี่ถือว่าสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครอยากจะเก็บในช่องฟรีซเราแนะนำให้ใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แบ่งเป็นมื้อๆจะเก็บได้นาน ถ้าเราใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ย มันจะเสียง่ายถ้าเราทานไม่ทันค่ะ จากนั้นก็ไปเตรียมเต้าหู้นะคะ ใช้เป็นเต้าหู้นิ่มค่ะ เราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะ เพื่อที่จะเอาเข้าเตาอบ ถ้าเราหั่นชิ้นเล็ก เวลาเอาไปอบเนี่ย มันจะยิ่งเหี่ยวนะคะ มันจะยิ่งเล็กลงเนาะ เราจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทุกคน ก็ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีในรอบแรกนะ ไฟประมาณ สองร้อย องศา แล้วก็เอาออกมากลับด้าน แล้วก็อบอีกประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาทีก็แล้วแต่ชอบเนาะ จากนั้นก็ไปเตรียมผักสลัดต่างๆนะคะ ที่เราอยากจะใส่ได้เลย วันนี้เราจะเน้นแบบหั่นเล็กๆนะคะ จะได้ทานสะดวกค่ะ เตรียมผักทุกอย่างที่อยากจะใส่นะคะ ลงไปในชามผสมได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำถั่ว ห้า สีนะ ที่เราต้มสุกแล้วนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีถั่วแระญี่ปุ่นเพิ่มด้วยนะคะ ติดตู้เย็นช่องฟรีซอยู่เนาะ ก็จะเอามาทานให้หมดนะคะ อันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะทุกคน เราว่ามันคุ้มมากเลยนะ เป็นแบบถั่วแระญี่ปุ่นแช่แข็ง จากนั้นก็นำเต้าหู้นะคะ ใส่ลงไปในชามแบบนี้ ในส่วนของน้ำสลัดนะ เราก็จะทำง่ายๆนะคะ ใช้เป็นอของ คิว พี เนาะ เป็นน้ำสลัดยูซุโชยุนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเราจะปรุงเพิ่มสักหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะมีน้ำเลมอน หรือว่าน้ำมะนาว น้ำส้มสายชูได้หมดเลยนะ แล้วก็นะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นกระเทียมนะคะ ใช้ที่บดแบบนี้ก็จะสะดวกสำหรับในการทำน้ำสลัด เพราะว่ามันละเอียดก็จะได้กลิ่นหอมของกระเทียมด้วย ใครสนใจที่บีบกระเทียมก็ดูลิงก์ใต้คลิปได้เนาะ ก็จะมีเกลือพริกไทยดำป่นนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะ อยากจะเติมอะไรก็ตามสะดวกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำน้ำสลัดตัวนี้นะคะ นำไปเทใส่ชามผักต่างๆที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่กลัวแบบคาร์บน้อยเกินไปนะคะ สามารถที่จะเพิ่มขนมปังปิ้งได้อีกนะ ถ้าอยากจะทานนะคะทุกคน ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยโปรตีนสูงด้วยนะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ